กราบสวัสดีครับผม มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะครับ วันนี้เรา
มึงมองเห็นเหรอ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาตี
จะหลอกเกินไป
5เป๊ะเลยมั้ง
เฮีย
เราตื่นกันตี 4วันนี้เราใส่เสื้อแบบบุรุษ
ตีห้าครึ่งแล้ว
สีขาวนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ของที่นี่นะเราต้องใส่อย่างนี้ฮะ ซึ่งตอนนี้เราเดินมาประมาณกิโลกว่าแล้ว หลงแล้วด้วยตอนเนี้ย
ถึงชุดเราจะสีขาวแต่หัวใจเราก็ยังสีชมพูอยู่เหมือนเดิม
อ่าฮะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังหาคอ17อยู่นะฮะ ซึ่งเมื่อกี้เจอ37แล้ว17อยู่ตรงไหนวะ
บอกตรงเนี้ย ร้อนเฮี้ย
แล้วตอนนี้หลงแล้ว ยังไม่ทันถึงเริ่มงานเลยหลงแล้วเนี่ย
โอ้ถ้ามึงมาคนเดียวมึงยังไงเนี่ย
ก็ร้องไง
ไอพี่บอยว่าไงครับ
กูไม่มีคอมเมนต์อะไรทั้งนั้น
พี่บอยไม่มีคอมเมนต์เลยชุดนี้แมทกับพี่บอยมากก็บอกตรง
หล่อสัสๆอ่ะ
เป็นครั้งเดียว
หล่ออย่างนี้อย่าหล่อดีกว่า บอกตรงแล้วว่าชุดนี้เนี่ย แม่เห็นน้ำตาซึมชัวร์ๆเลย
ไม่ไหวอ่ะ
<sighs> ไม่ไหวจริงๆร้อน
อยากได้จักรยานสักคัน
<laughs>
อ๋อนี่อ่ะจุดสีเหลือง นี่ไงจุดสีเหลือง
จุดสีเหลืองคือ
ที่เขาให้
ให้นั่งอ๋อแล้ว
นั่งจุดสีเหลือง
เขาจัดอ๋อนี่เป็นซอยปะ
เออ
แบ่งอย่างนี้ไหมซอยละ5เมื่อวานที่เราซ้อมมันอยู่
เออ เออ
เพราะว่าแล้วทำไมเขาไม่นั่งมาทีตั้งแต่เช้าอ่ะ
อันนี้ตี 5นะฮะ
ตี 5:30 แล้วครับ
ซึ่งเราวันนี้เราแหกขี้ตาตื่นกันมาตี 4ซึ่งเราก็นอนไม่หลับนั่นแหละ
อย่าบอกว่าแหกขี้ตาตื่นเพราะไม่ได้นอนบอกงี้ดีกว่าพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา
แท บจะมองตาคุยกันอยู่แล้ว
และแอร์ก็เย็นนี่สัสๆไม่เย็นไปไหน
ตอนแรกก็รู้สึกดี เอานะครับตอนนี้เราขอเวลาไปหาไอ้คอ17ก่อนนะฮะ
นะครับ
เรามีแผนที่ด้วยนะจริงๆแล้ว
แต่ดูไม่รู้เรื่อง
อันงงๆอยู่เขาให้แผนที่มาคนละใบ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับ
คืออย่างนี้
ฮะ
เขาให้แผนที่มาเนี่ยเขากะว่าจะมีน้องๆตัวเล็กเนี่ยเดินมาถามเราว่าพี่ครับพี่ครับตรงนี้ไปยังไง
ไปยังไงซึ่งเรา
พี่ก็บอกตรงนี้เลยว่าน้อง
คือ มันมีจุดช่วยเหลืออยู่นะครับก็คือธงสีส้ม
น้องมองหน้าพี่ก่อน
มองหน้าพวกพี่นิดนึง
นี่เอาแผนที่พี่ไปไหม เอางี้ดีกว่า
<laughs> พี่บอกนี่เลยมีไปเนี่ยเกะกะกูมากเลย
แผนที่เนี่ยเกะกะพี่บอกเลยว่าพี่ก็ไปไม่ถูก
<laughs> พี่ก็ไปไม่ถูกเลยพี่อยากจะบอกว่าน้องตั้งสมาธิแล้วหาแหกตา <laughs>
น้อง แหกตาดูคอข้างหน้าก่อน ถ้าน้องไม่รู้น้องเดินไปข้างหน้า
หากตาดู
ไม่ไปดูเลขข้างหน้า
เดินไปเรื่อยๆแล้วน้องจะเจอสีธงสีส้มแล้วถ้าน้องเจอเนี่ยช่วยโทรมาหาพี่ด้วยเพราะตอนนี้กูหลงแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย เหี้ยงานไม่เริ่มหลงแล้วเนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
หิวด้วย